เปิดมาที่หน้านี้ค่ะคุณแม่ค่ะกราฟการเจริญเติบโตของเด็กจะมีสามกราฟ คือหนึ่งเป็นกราฟน้ำหนักตัวน้องสองเราต้องดูด้วยว่าเด็กคนนี้สูงสมส่วนหรือเปล่าหรือว่าน้องที่สามก็คือว่าเราจะดูนะคะน้ำหนักกับส่วนสูงของเด็กว่าสมส่วนนะคะตามวัยนี้หรือเปล่าท้ายเรามาดูว่าแล้วลูกเราเนี่ยน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยสมส่วนหรือเปล่าดูว่าลูกเราน้ำหนักส่วนสูงสมส่วนไหมแล้วก็มาดูด้านล่างนี้จะเป็นนะคะเนาะความยาวของน้อง ด้านบนนี้จะเป็นน้ำหนักของน้อง ยกตัวอย่างเช่นเคสที่คุณแม่ถามมาว่าลูกของคุณแม่นะคะเนาะสูงอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าสูงอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าก็คือตรงนี้เนาะตรงนี้หกสิบห้าคือเส้นตรงนี้ แล้วก็ลูกของคุณแม่นะคะหนักอยู่ที่หกโลนะคะลูกของคุณแม่ปกติหรือไม่อ่าเราก็มาดูหกโลหนักหกสิบห้าเออก็อาจจะแบบดูผอมไปนิดนึงอาจจะต้องกระตุ้นการกินนมเพิ่มมานิดนึงแบบนี้เป็นต้นอ่าโอเคไหมเอ่ยแม่บอกเข้าใจแล้วจ้าโอ้นะคะเนาะงงไหม